สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราจะมาคุยกันต่อนะครับถึงเรื่องของเกาหลี ซึ่งมีเรื่องที่น่าสนใจ มากมายที่ เราคนไทยนั้น น่าจะเอามาเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างในการปรับเปลี่ยนประเทศของเรานะครับ เกาหลีนั้นได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนมากเหลือเกิน ประเทศจีนนั้นถือว่าปกครองเกาหลีมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญที่สุดครับวัฒนธรรมของเกาหลีนั้นนำเข้ามาจากจีนแทบจะทั้งสิ้น โดยเฉพาะภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลีนั้นมีพื้นฐานมาจากภาษาจีนครับ สมัยพระถังกำจั๋งเมื่อประมาณ 1,300 ปีที่แล้ว พระถังกำจั๋งนั้นได้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมาจากอินเดียนะครับแปลออกมาเป็นภาษาจีน หลังจากนั้นพระเกาหลีพระญี่ปุ่นแล้วก็พระของเวียดนามได้นำพระไตรปิฎกเหล่านั้นกลับประเทศของตัวเอง แล้วประเทศของตัวเองก็มีตัวหนังสือ ที่ใช้เป็นตัวหนังสือจีนจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการกินอยู่หรือการแต่งตัว สมัยเจงคิสข่านเมื่อ900 ปีที่แล้วคาบสมุทรเกาหลีนั้นถูกปกครองโดยราชวงศ์หยวน แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาพอถึงจุดสุดท้ายของราชวงศ์ชิงซึ่งพระนางซูสีไทเฮานั้นได้รบกับทางฝ่ายญี่ปุ่นแล้วพ่ายแพ้ญี่ปุ่นเกาหลีก็เลยตกเป็นของญี่ปุ่นพร้อมกับไต้หวันนั่นเอง ฉะนั้นชาวเกาหลีนั้นมีความรู้สึกไม่ดีกับชาวญี่ปุ่นสำหรับในอดีตอันนั้นตัวนั้นถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผลักดันแล้วก็กดดันให้เกาหลีนั้นต้องการที่จะแข่งขันกับญี่ปุ่นครับตัวนั้นอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ขับเคลื่อนทำให้เกาหลีเป็นทุกวันนี้คนเกาหลีนั้นพยายามที่จะต่อสู้แข่งขันกับ บริษัทต่างๆของญี่ปุ่น บริษัทต่างๆของญี่ปุ่นนั้นเคยเข้าไปใช้แรงงานในราคาถูกของเกาหลีเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมาเกาหลีก็พัฒนาตัวเองเป็นเพราะว่าคนเกาหลีนั้นมีความรับผิดชอบมากครับวันนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่าการแสดงสปิริตความรับผิดชอบของคนเกาหลีโดยเฉพาะผู้นำเกาหลีนั้นควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างของคนไทยนะครับเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมานั้นเราคงจะเห็นนะครับว่านายกรัฐมนตรีชองฮงวันนั้นลาออกเนื่องจากว่าเรือที่บรรทุกนักเรียนนั้นได้ล่มจมลง แต่ความรับผิดชอบของผู้นำเขาเห็นว่าการที่เรือลำนั้นได้รับการช่วยเหลือช้าและไม่ทันการ เขาตัดสินใจลาออก สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้แสดงถึงความรับผิดชอบของคนเกาหลีครับ คนเกาหลีมีความรับผิดชอบในสปิริตในการทำงานในทุกๆอย่าง นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างที่ทำให้คนเกาหลีนั้นก้าวหน้า แล้วก็พัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็ว ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ